เริ่มลงทุนในหุ้นใหม่ๆนะคะนะสิ่งที่จะ ทำอันดับแรกเลยนะคะ นั่นก็คือการเข้าใจคำว่าหุ้นหุ้นมีประเภทไหนบ้างนั่นเองนะคะ ก็เรียนรู้ประเภทของหุ้นนั่นเองนะคะนะหรือเราเรียกภาษาทั่วไปนะคะ หุ้นเนี่ยหมายถึงการลงทุนนะเราเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนในบริษัทหนึ่งนะคะนะนะก็อ่าก็หมายความว่าเราก็มีส่วนเป็นเจ้าของบริษัทนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะมีสัดส่วนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ให้คุณคิดเลยค่ะ เมื่อคุณเอาเงินไปลงทุนในบริษัทนั้น คุณมีส่วนเป็นเจ้าของบริษัทนั้นค่ะนะอ่าเราจะเคยเห็นนะคะการตั้งบริษัทต่างๆนะคะ บางทีเราไม่สามารถที่จะลงทุนได้ด้วยเงินของเราคนเดียวนั่นเอง ฉะนั้นการ ลงหุ้นกันก็หมายถึงหลายๆคนมารวมเงินกันเพื่อตั้งกิจการหรือเอาเงินมาลงทุนเพื่อทำธุรกิจร่วมกัน เหมือนกันค่ะ การลงทุนด้วยหุ้นก็หมายความว่าเรานะคะ เอาเงินของเรานะไปลงทุนในบริษัทต่างๆ นั่นคือสิ่งที่เราต้องเริ่มรู้เบื้องต้นค่ะนะว่าการลงทุนด้วยหุ้นก็คือเรามีส่วนเป็นเจ้าของบริษัทนั้นนั่นเองนะคะนะ นั่นคือการเริ่มต้นในหุ้นในช่วงแรกของดิฉันค่ะ นั่นก็คือการรู้นะว่าเราจะไปลงทุนในบริษัทไหนนะคะนะ ฉะนั้นการเริ่มต้นนะ สิ่งสำคัญค่ะ เราต้องรู้บริษัทที่เรากำลังจะไปลงทุนค่ะนะนะ วันนี้ก็นำมาแบ่งปันค่ะว่าช่วงที่เราจะเริ่มเล่นหุ้นใหม่ๆ เราต้องรู้อะไรบ้างค่ะ ข้อแรกรู้เรื่อง เงินที่เราจะไปลงทุนในบริษัทอะไรค่ะนะ เพราะถ้าเราไม่รู้บริษัทนั้นเลย อยู่ๆเราเอาเงินไปลงเลยนะคะนะ เงินเราอาจจะสูญได้ค่ะนะ ฉะนั้นเรามีเงิน หนึ่งพัน บาท เราจะเอาไปลงทุนในบริษัทไหนสำคัญมากค่ะ ฉะนั้นข้อแรกเราต้องรู้หุ้นที่เราจะไปลงค่ะ มันมีพื้นฐานบริษัทเป็นแบบไหนค่ะนะ ธุรกิจมีความน่าเชื่อถือมั่นคงหรือเปล่า เพราะมันเป็นตัวการันตีเบื้องต้นของเราเงินเราจะไม่สูญนั่นเองนะคะนะ อย่างดิฉันเองเริ่มต้นครั้งแรกเลยค่ะ ด้วยเงิน หนึ่งพัน บาท รู้ไหมคะ เอาไปลงที่บริษัทไหน เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยค่ะนะ ฉะนั้นเนี่ยในชีวิตประจำวันเราตื่นมาเราออกไปข้างนอกเราเห็นอะไรที่อยู่ยาวนาน และคนใช้เสมอค่ะนะ แน่นอนค่ะ นี่เป็นการรีวิวบอกนะคะ ว่าตัวเองลงครั้งแรกลงที่อ่าไปลงเล่นหุ้นกับอะไรก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะนะ โอ้โหทำให้ได้เงินไวมากค่ะนะ หุ้นไม่ได้ขึ้นไวนะคะ แต่มันก็ทำให้เราได้กำไรนั่นเองนะคะ นั่นคือการลงทุนครั้งแรกนะคะ ก็คือเลือกจากบริษัทที่เราเห็นในชีวิตประจำวันนั่นเอง และนอกจากเราดูพื้นฐานของหุ้นที่เราจะลงแล้วนั่นคือข้อแรกดูพื้นฐานหุ้นที่เราจะลงค่ะ มือใหม่เราต้องรู้ ข้อแรกนะคะ เพื่อไม่ให้เงินเราสูญ อันที่สองค่ะนะเราจะเป็นนักเล่นหุ้น หรือเราจะเรียกว่าลงทุนก็แล้วแต่นะคะนะถ้านักเล่นหุ้นนะก็หมายความว่าเป็นนักเทรดหุ้น แต่ถ้านักลงทุนก็คือเราเอาเงินเราไปลงทุนเราเป็นเจ้าของกิจการนั่นเอง ฉะนั้นข้อที่สองนะคะ เราจะเอาเงินไปลงทุนในบริษัทไหนก็แล้วแต่เราต้องนึกถึงผลประกอบการของเขามีกำไรไหมนะคะนะเราดูธุรกิจนั้นแล้วนะเป็นธุรกิจที่เราเห็นในชีวิตประจำวันในข้อแรกแล้วอันที่สองเขามีผลประกอบการดีไหมนะคะมีกำไรติดต่อกันต่อเนื่องมาห้าปีไหมก็คือเราดูผลกำไรของเขาต่อเนื่องนั่นเองนะคะนะจริงๆมันก็คือเรื่องพื้นฐานหมดนะคะวันนี้จะเน้นในเรื่องของช่วงที่ตัวเองเริ่มต้นดูนะเริ่มต้นเล่นหุ้นใหม่ๆนะก็คือดูจากนะธุรกิจของบริษัทเป็นหลักนั่นเองนะคะนะ ดูเรื่องผลประกอบการค่ะรายได้นะกำไรของเขานั่นเองมีเงินปันผลทุกปีไหมนะนั่นคือข้อที่สองดูผลกำไรและมีการตอบแทนด้วยเงินปันผลไหมนะคะนะส่วนข้อที่สามค่ะนะที่นะเรานะจะต้องทำเราต้องดูดูเรื่องกราฟเป็นค่ะนะดูกราฟเป็นนั่นเองเพราะนักเทรดหุ้นก็ต้องรู้เรื่องเทคนิคด้วยค่ะนะก็คือดูกราฟนะคะนะไม่ว่าจะเรียกว่าอ่าเที่ยงอ่าเราจะได้ยินว่าอ่าคนโดยทั่วไปก็เราก็จะเห็นว่ามันเป็น แท่งเทียนนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเรียกแท่งเทียนนะหรือเรียกกราฟอะไรก็แล้วแต่นะคะนะเทคนิคต่างๆนะคะเราก็ต้องเรียนรู้ค่ะนะแต่ไม่ต้องเยอะค่ะนะนะให้เราแค่เรียนรู้ว่านะกราฟนะจุดรับจุดเขาเรียกว่าจุดรับจุดต้านนะคะนะดูกราฟให้เป็นพอประมาณค่ะนะนี่คือสิ่งที่ดิฉันจะนำมาแบ่งปันว่าช่วงที่เป็นมือใหม่เริ่มเล่นหุ้นด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทเริ่มแบบไหนนะคะหัวใจที่สำคัญที่สุดนะคะสำหรับตัวดิฉันเองก็คือการรู้เรื่องพื้นฐานของหุ้นที่เราจะไปลงค่ะเพราะให้เราคิดเลยว่าเงินเราสำคัญมากเราจะไปเป็นเจ้าของบริษัทไหนฉะนั้นเราก็ต้องหาบริษัทที่เรารักและบริษัทที่เรารักเราก็ต้องดูว่ามันอยู่ยาวนานไหมนะเราเกิดมาเราเห็นบริษัทเนี่ยโอ้โหตั้งแต่เราเล็กจนโตเราก็ยังเห็นนะหรือเราเห็นมันมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะนั่นคือธุรกิจที่คุณเนี่ยสามารถดูได้ง่ายๆค่ะนะนั่นนั่นก็คือการเลือกหุ้นนั่นนั่นเองนะคะนะ